สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ ศรีเร็วนะครับ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ วันนี้มาทำกริปมือจับ ใช่ครับ เราจะทำกริปมือจับกันนะครับ เปิด SolidWorks มากด New Part โอเค ชูเวฟป้าบเข้าให้ กดสเก็ตนะครับ อืม เราจะทำที่ plane ไหนล่ะเนี่ย อ๋อ plane ขวาครับ กดที่ plane ขวา แล้วก็กดโชว์นะครับ อ่า ต่อมาใช้คำสั่ง Reference Geometry นะครับ กด plane เพื่อสร้าง plane ใหม่ออกมา ห่างจาก plane เดิม เท่าไหร่ สิบห้า มิลลิเมตรครับ Enter ออกมา กดตกลง กดที่ plane เดิมครับ plane ขวานะครับ แล้วก็ Reference Geometry Plane นะครับ ห่างจากเดิม สิบห้า เปลี่ยนเป็น หกสิบห้า นะครับ กดตกลง เหมือนเดิมครับ ทำซ้ำไปเรื่อยๆครับ จาก หกสิบห้า ก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ กดตกลง จาก หนึ่งร้อยสิบห้า ก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเอง โชว์ สุดยอด ต่อไปเราก็จะทำการสเก็ตนะครับ เราต้องใส่ตรงไหนวะ อ๋อ สเก็ตนะครับ สเก็ตทีละ plane เลยครับ วาดวงกลม ขึ้นมาหนึ่งวง แล้วเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร อ่า เสร็จแล้วก็ออกจากการสเก็ตนะครับ กลับไปที่ Isometric นะครับ เหมือนเดิมครับ plane หนึ่ง Insert Sketch วาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง ปึ๊บ Smart Dimension ขนาด ยี่สิบแปด โชว์เดที่ plane สามด้วย อ่า คลิกที่ plane สอง plane อันนี้ไม่ใช่ครับ คลิกที่ plane สาม กดสเก็ต วาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง กำหนด Smart Dimension ยี่สิบแปด ออกจากการสเก็ต คลิกที่ plane สี่ กดสเก็ต วาดวงกลม อ่า Smart Dimension ยี่สิบแปด อ่า ออกจากการสเก็ต มาถึงตรงอันกลางครับ plane สองครับ เราใช้เป็นนี่เลย เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับ โดย number อยู่ที่แปด Circle Diameter สามสิบห้า ยังไม่วาดเลย วาดก่อน เอออ่า อยู่ที่แปด Circle สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้ามิลลิเมตร ดีกรีศูนย์ กดตกลงครับ อ่า ก็ได้มาแล้ว ออกจากการสเก็ตนะครับ อืม มาอยู่ที่ normal plane ไม่ใช่แล้วครับ มาอยู่ที่ front plane นี่ อ่า ต่อไปเป็นการใช้คำสั่ง loft นะครับ อ่า คลิกที่ตัวยอดเลยครับ จุดยอด โชว์ โชว์ อันนี้ไม่เห็น เอ๊ะ จุดยอดอยู่ไหนวะ โชว์ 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 สวยงามครับ สวยงาม กดโอเคครับ ก็จะได้กริปมือจับออกมาคร่าวๆนะครับ ต่อไป ต่อไป คลิกขวาที่ล็อบหนึ่งนะครับ กดคลิกซ้ายกัน อ่า แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือก Edit Feature อยู่ไหนวะ Edit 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 ไหนวะ Property Manager อ๋อ อันนี้นี่เอง Edit Feature เพื่อแก้ไขบางส่วนนะครับ ทำอะไรเอ่ย Start Context อ่า Start in Context ปรับตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง Start end Context เป็น normal to profile นะครับ Radius สี่สิบห้า ตรงนี้เป็นหนึ่ง apply all N นะครับ End content เป็น default กดโอเค ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง fillet นะครับ อ๋อ ใช้ fillet นะครับ ห้ามิลลิเมตรครับ ที่ปลายของการ loft นะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเอง ชืบ กับตรงนี้ ชืบ อ่า ใช่ไหม ใช่ครับ กดตกลงครับ โชะ อ่า สวยงาม เสร็จแล้วนะครับ ก็ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ครับ ใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูก่อน อ่า ถูกแล้วครับ คลิกตรงนี้ สเก็ตนะครับ อ่า ใช้คำสั่งสเก็ต วาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง ใช้ขนาด diameter เท่าไหร่ อึด โอ้โอ้ยค้าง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  อึ๊บ เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร เท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางของแฮนด์จักรยาน ใช้คำสั่ง cut extrude นะครับ depth เท่ากับ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ อ่า อืม เสร็จแล้วก็กดตกลงเลย ฟึบ ก็จะได้เป็นมือจับออกมาอย่างนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วครับ กริปมือจับ ขอบคุณที่รับชมครับ ผมนายณัฐวุฒิศรีริวนะครับ